โจรเมืองตรังสุดเหิมบุกงัดบ้านเสี่ยงรับซื้อไม้ยางกลางวันแสกๆกวาดเงินสดพร้อมสร้อยคอ5 บาทหนีลอยนวลขณะเจ้าของบ้านเห็นคาตาแต่ทำอะไรไม่ได้เหลือแต่มอเตอร์ไซค์และเครื่องมือโจรกรรมทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า เกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกแผ่นหินอ่อนเบรกแตกเสียหลักชนดะ 11 คันรวดบริเวณถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรีจังหวัดปทุมธานีขณะเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีโทษฐานขับรถโดยประมาทโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ บรรยากาศการท่องเที่ยวบริเวณชายหาดแหลมสมิลาเงียบเหงาประชาชนหวั่นกระแสพายุโซนร้อนโซนามุงดเที่ยวทะเลขณะศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเฝ้าเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดส่วนเรือประมงส่วนใหญ่ยังงดออกทะเล ชาวบ้านวังบัวจังหวัดกำแพงเพชรแจ้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ด่วนหลังพบสัตว์ประหลาดกลางดึกคล้ายหมีหน้าตาเหมือนชะมดจมูกเหมือนหมูนิสัยดุร้ายยืนสู้ไฟฉายกลางทุ่งนาขณะเจ้าหน้าที่บอกเป็นหมูหริ่งพร้อมนำตัวไปรักษาก่อนนำคืนสู่ธรรมชาติ
เป็นหมูหริ่ง
หมูริงเหรอ
ใช่ไหมหมูหริ่ง หมูหริ่งก็เป็นสัตว์เผ่าพันธุ์เดียวกันกับหนูหริ่ง
ไม่ใช่ละ <laughs> มันหมูริง
หมูหริ่งแต่หน้าตาเหมือนชะมด
อ๋อ
จมูกเหมือนหมู
นี่
นี่
นี่ ดุด้วยนะเนี่ยดุด้วย
นี่ฮะ
ขนมันเยอะนะ
ขนฮะ
ตัว
ขนเหมือนขน นี่กำลังทำอะไร
อะไรขนเหมือนขน
<laughs> ขนเหมือนขน มัน
อ๋อเหมือนมันหิว
รู้อีกโปรดิวเซอร์มันก็รู้เหมือนมันหิวมันรู้ได้ยังไง
มันอาจจะหนาวก็ได้
มันหิวอะไรเนี่ยมัน นี่ฮะ
โอ้โหขังไว้สูงมากเนี่ย
มันดุร้ายอ่ะ
ตัวมันผอมกว่าหมูผอมกว่าหมูป่านะเนี่ยเท่าที่ดู หมูหริ่งแปลกดี มีเรื่องเกิดขึ้นที่จังหวัดอ่างทองนะครับนักข่าวที่นั่นได้รับการร้องเรียนจากคุณอุไรทับทองนะฮะ
ครับ
บอกว่าลูกชายของตัวเองอายุ 14เนี่ยนะฮะ ไป บวชที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะฮะแต่ปรากฏว่าถูกสามเณรภายในวัดนั้นซ้อมนะฮะลูกชายเนี่ยเพิ่งสึกออกมาเมื่อวันที่ 4 มกราคมนะฮะ แล้วก็ไป ตอนที่บวชเณรอยู่นี่นะฮะก็ปรากฏว่า ตอนที่คุณแม่คนนี้เนี่ยไปหาลูกที่วัด
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าลูกชายมีอาการผิดปกติไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจานะฮะนั่งตัวสั่นก็พยายามสอบถามว่าลูกไปโดนอะไรเป็นอะไรนะฮะถามถามถามนะฮะ พอเจ้าอาวาสมาเห็นว่าเอ๊ะกำลังคุยอะไรกับลูกเจ้าอาวาสก็บอกว่าไม่เป็นไรลูกโยมแค่ลื่นล้ม
อืม
นะฮะเพราะว่าที่เนื้อตัวมีรอยเขียวช้ำนะฮะตัวเองก็ไม่ได้เอะใจอะไรพาลูกไปหาหมอที่โรงพยาบาลอ่างทองนะฮะจนกระทั่งมีชาวบ้านมาเล่าให้เธอฟังนะฮะลูกชายเนี่ยไม่กล้าบอกมีชาวบ้านให้มาเล่าว่า ลูกของคุณอุไรเนี่ยถูกพระในวัดรุมทำร้าย ที่สุดแล้วเนี่ยถามลูกถามไปถามมา
อืม
ก็ลูกก็ยอมเล่าให้ฟังนะครับว่า ตอนสิ้นปี 30 ธันวาคม ไปเห็นพระลูกวัดสองรูปกำลังเสพยาอยู่ในกุฏิ
ครับ
พอพระสองรูปนี้เห็นสามเณรรูปนี้ก็ข่มขู่ว่าอย่าไปบอกใครนะห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร แต่พอตกดึกพระสองรูปนี้มาหาที่กุฏิจับมัดมือมัดขาใช้ผ้าปิดปากแล้วรุมกันซ้อมเพื่อขู่ว่าไม่ให้เอาเรื่องที่เห็นพระสองรูปนั้นเสพยาไปบอกใคร
อืม เออ
นะครับ ลูกชายเขาเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยถูกพระสองรูปนี้ซ้อมมาแล้วหลายครั้งที่สำคัญฮะเอาเรื่องไปบอกเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็ดุ ดุด่ากลับมาพอบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวผมย้ายวัดดีกว่าเจ้าอาวาสก็บอกว่าถ้างั้นระวังจะถูกหักคอนี่ นะฮะแต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับ ก็ให้การกับทางเจ้าหน้าที่แล้วแม่เขาพาไปแจ้งความนะครับ
ครับ
ก็มีการจับพระสองรูปไปตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดแต่ปรากฏว่าไม่เจอ ก็อาจจะหลายวันผ่านไปแล้ว
อืม
อืม
นะก็เลยไม่เจอสารเสพติดนะครับ
ครับ
นี่นะฮะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะเอาผิดกับพระสองรูปนั้นแล้วเนี่ยนะ
อืม
ควรจะสอบถามเจ้าอาวาสด้วย
เออ
ดูเหมือนพฤติกรรมเนี่ยให้ท้ายด้วยนะ
นั่นน่ะสิฮะ
เหมือนให้ท้ายเหมือนไม่ฟังอะไรเลย
ครับ
เจ้าอาวาสก็เป็นหัวหน้าพระเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดในวัดแต่นิ่งดูดายแบบนี้นี่โอ้โหเสื่อมเสียมากนะฮะ
ครับ
ใช่ฮะ
มีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่จังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ทางตำรวจได้รับแจ้งนะครับว่ามีคนใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงตัวเองจนเสียชีวิตนะครับก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าที่บ้านหลังหนึ่งที่ตำบลหนองงูเหลือมในอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับพบศพของดาบตำรวจบุญธนะสุดรอดอายุ57ปีนะครับตำแหน่งผบ.หมู่งานสืบสวนสภ.เมืองนครปฐมนอนเสียชีวิตอยู่ ใกล้กันมีอาวุธปืน.38เนี่ยตกอยู่1กระบอกนะครับแล้วก็บาดแผลถูกยิงเข้าที่บริเวณปากทะลุศีรษะด้านหลังเนี่ย1นัดคือยิงกรอกปากเลยนะฮะจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยคือวันนี้เนี่ย จริงๆแล้วดาบบุญธนะเนี่ยจะต้องไปรายงานตัวเพื่อรับการอบรมเป็นนายร้อยตำรวจที่จังหวัดนครราชสีมา แต่น่าจะเกิดความเครียดไม่อยากไปรับการอบรมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปฏิเสธการอบรมมาโดยตลอดสละสิทธิ์มาโดยตลอดคือถ้าเกิดอบรมแล้วเนี่ยจะได้รับการเลื่อนยศเป็นร้อยตำรวจตรีไงแต่ว่าปฏิเสธโดยตลอดนะฮะเพราะว่าตัวเองนั้นมีอายุมาก วันนี้ ก็เครียดเรื่องนี้อีกเพราะว่าต้องเดินทางไปอบรมนะครับคือครั้งนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้แล้วนะฮะ
อืม
ที่สุดแล้วก็เลยตัดสินใจใช้อาวุธปืนเนี่ย ยิงตัวเองเสียชีวิต
อืม
เนี่ยฮะทางผู้บังคับบัญชาเองก็บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ดาบตำรวจคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดีเป็นคนล่าเริงแจ่มใสปัญหาครอบครัวก็ไม่มีลูกชาย ก็เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจถึง2คนนะครับแต่เท่าที่สอบถามภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ย
อืม
ก็ทราบมาว่าดาบท่านนี้เนี่ย ไม่อยากจะไปอบรมเพราะว่าตัวเองนั้นรู้สึกว่าไม่มีความถนัดในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์การขับรถ หรือการไปพัฒนาศักยภาพอีกต่อไปเพราะว่าตัวเองนั้นอายุมากใกล้จะเกษียณแล้ว
อืม
คราวนี้ก็เลย คือปฏิเสธมาหลายครั้งครั้งนี้ปฏิเสธไม่ได้ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองเลย
อุ้ยเครียดขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โห ขนาดนั้นเลย คือฟังดูแล้วเนี่ย มัน ปัญหานี้เนี่ยถ้าเกิดเราฟังดูแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่เลยนะ
อืม แต่สำหรับบางคน
ใช่
เขาอาจจะเครียดใช่ไหม
ใช่เนี่ย
โอ้โหไม่น่าจะจบลงด้วยแบบนี้เลย
ครับ
วันนี้ตอนเที่ยงครึ่ง มีการจี้ธนาคารนะฮะธนาคารกสิกรไทยสาขาโลตัสเจ้าฟ้าภูเก็ตนะครับคนร้ายเป็นผู้ชายสูงสักประมาณ170กว่าสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเทานะครับ นี่ฮะไปถึงเคาน์เตอร์ก็ดึงถุงพลาสติกออกมาจาก กระเป๋าด้าน หลังของกางเกงและโยนให้กับพนักงานของธนาคารใช้มือซ้ายดึงอาวุธปืนลักษณะคล้ายกับจุด38ฮะ ออกจากเอวแล้วก็ขู่พนักงานสั่งให้เอาเงินใส่ในถุง
อืม
พนักงานก็ตกใจนะครับก็เอาเงินใส่ไปประมาณ 260,000 บาท
อืม
แล้วมันก็วิ่งออกไปจากธนาคารไปขึ้นรถ จักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีฟ้าขาวไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ที่ซอยใจหลักหนึ่ง อยู่ด้านหลังห้างและขับหนีไปทางถนนเจ้าฟ้าตะวันออกใช้เวลาไม่ถึงนาทีฮะ ได้ไป 260,000 นะครับ นี่ฮะ
โอ้โห
ก็เกิดเหตุเป็นระยะระยะที่นี่นี่ก็เคยถูกคนร้ายบุกเดี่ยวจี้เอาเงินมาแล้วนะครับเมื่อ
อืม
29 มกราคมปีที่แล้วนะฮะ
ครับ
อืม
นี่จะครบปีอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ตอนนั้นได้ไป 690,000 นะฮะ
อ๋อ
โดนอีกแล้ว
นี่เป็นครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
โอ้โห
โอ้
มันเร็วมากเลยนะ53วินาที
อืม
ปิดท้ายนะครับมีภาพที่เกิดขึ้นในสนามบินแห่งหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าเป็นภาพที่ประหลาดมากเพราะว่าปกติเวลาเราไปสนามบินเนี่ย เวลาจะเดินทางเราต้องผ่านเครื่องเอ็กซเรย์ใช่ไหมก็จะเอากระเป๋าสัมภาระเนี่ยผ่านเครื่องเอ็กซเรย์
อืม
แต่ว่าอันนี้เนี่ยเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปในเครื่องเอ็กซเรย์เลย <laughs> ทั้งตัว
ฮะ
เครื่องสแกนกระเป๋าเนี่ยเหรอ
นี่เข้าไปในช่องนี้
อันนี้ เข้าไปช่องนี้ฮะ
เดี๋ยวดูท่านผู้ชม มาแล้ว
เฮ้ย มาเป็นตัวงี้เหรอ
แล้วเดี๋ยวดูนะว่าเป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
เป็นผู้ชายผู้หญิง
ผู้ชายผู้หญิง
นี่ไอ้ขาวๆนี่คือกระดูกใช่ไหมกระดูก
ดูออกป่ะ
มันมุดเข้าไปในช่องนี้นะแล้วทำไมเขาเป็นไร
ก็ไม่ได้เป็นไรคือจะทำโชว์อ่ะ คือคนนี้เนี่ยเขาเป็นดีเจอยู่ที่แคนาดาเป็นชาวแคนาดาชื่อว่า Dead Mo Fire นะฮะไม่ได้บอกด้วยว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง เขาเนี่ยเอาตัวเองเข้าไปในเครื่องสแกนกระเป๋าอยู่ในสนามบินแล้วก็จะเอาคลิปนี้เนี่ยไปลงใน YouTube
อืม
นี่ปรากฏว่ามีคนเข้าไปดูเนี่ย3 วันนะฮะเข้าไปดูเนี่ยมากกว่า 150,000 ครั้งแล้ว
ภาพเนี่ยนะ
เนี่ยคลิปเนี้ยเหตุการณ์เนี้ย
ก็
แล้วเขายังบอกอีกนะครับคือมี Twitter ด้วยบอกว่าเนี่ยอยากจะทำเรื่องแบบนี้มานานแล้ว เพิ่งจะได้มีโอกาสทำ
ไม่กลัวไม่อะไรเลยเหรอ
ไม่รู้
อันตรายหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
ละมุดเข้าไปข้างในนะ
นั่นน่ะดิฮะ นี่
อ่ะ
มีคนฝากมา ว่าตอนนี้เขากำลัง
อะไรฮะ
มีงานของฟีฟ่านะฮะงานประกาศผลบัลลงดอร์
อ๋อ
ประกาศวันนี้วันที่7นี่
ใช่เมสซี่ดิ
อาจจะไม่ใช่ก็ได้
เหรอ
ตอนนั้นข่าวมันหลุดมาว่าเป็นเมสซี่เขาก็แนะนำมานะฮะ
ใช่
youtube.com/user/fifatv ลองเข้าไปดูฮะตอนนี้ YouTube ถ่ายทอดสดอยู่
เหรอโอ้เมสซี่ไม่งั้นแต่คงไม่ใช่ธีรศิลป์แดงดา
ฟีฟ่าบัลลงดอร์ อ๋อมุ้ยเหรอ <laughs> ไม่ใช่
ลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้มาพบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ